อร่อยไหมไมเคิล
Love ice cream.
ไมเคิล love ice cream
The Ricky one.
นั่งพักดื่มน้ำกันน้องมินีดื่มน้ำส้มใช่ไหมลูก เดี๋ยวพาออกไปเดินรอบหมู่บ้านทีนี้ตะกี้นี่ไปใน museum พี่น้องจ๋าตะกี้ใน museum คนเยอะมากๆวันนี้คนเยอะ <laughs> แถบนั้นจะเป็นร้านอาหารนั่งกินตรงนั้นจะเป็น museum ที่เดินเข้าไปด้านหลังพี่น้องเห็นร้านอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนั่งพักพี่น้องจ๋า
There's a bloody fire going in that house.
<laughs> วันนี้คนค่อนข้างเยอะพี่น้อง คนเยอะมากๆวันนี้
It's a chapel. What's a paddle?
โอเคไหมเมลี่ โอเค You can't go in there because you don't have a slippers.
You will sit on side and stick your feet in the way.
น้ำไม่ค่อยมีพี่น้องจ๋า แล้วก็โอเค น้องเมลีอยากลงถอดถุงเท้าแล้วเนาะกับพ่อคนอยู่นั่น คนเยอะพี่น้องด้านนี้ยิ่งเด็กน้อย โปใส่ไม่ได้ถ่ายไปด้านหลังใส่นี่เพราะว่าเขาอาบเล่นน้ำกันพี่น้อง <laughs> ถ้ามาวันเงียบๆนี่จะโอเคอันนี้คนเยอะเกินพี่น้องจ๋า มันช่วงปิดเทอมนะ เด็กน้อยเยอะ One, two, three, Pepsi! Look, Pepsi! Okay. แล้ว Fine Darling คนอังกฤษชอบผับพี่น้อง อันนี้คือผับที่เมือง โอ้ที่หมู่บ้านไอ้ที่พวกทรายมาค่ะฮัตตันลีฮูเนาะพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง fish and chips ชุดหนึ่งแล้วก็ดื่มอันหนึ่งแพงมากพี่น้องค่ะ 20.95 มาเจ้าเบิ่ง
Thank you.
นี่เจ้าเห็นบ่ แพงมากๆพี่น้องอยู่นี่หนึ่งชุดกับดื่มหนึ่งอัน พี่น้องเอ้ย รับซื้อที่อื่นได้สามชุดเลย อู้ห่อนมาลูก ว้าว
My lever.
<laughs> อันดีแกล้งเฉยๆยิ้มหวาน smiling <laughs> โมเรียวมิวมิว like it.
It was a meal for two.
ดะ
I made it a bit easier.
พี่น้อง <laughs> นี่จบทริปไปกินข้าวดีนะที่ทรายไม่หิวพี่น้องจ๋าไมเคิลเซอร์ไพรส์เด้อไมเคิล fish and chip เท่าไหร่นะไมเคิล
17 quid.
17 17 pound
Pound. Fucking rip off.
ที่ทรายถ่ายให้ดูหน่อยพี่ น้อง
Hey babe, watch where you're walking.
โอ้ดีนะที่ทรายไม่หิว เพราะทรายพวกเราไม่ได้ดูนะจ๊ะ ไม่ได้ดูเมนูก็คือไปสั่งเอาเลยว่า fish and chip หนึ่งแล้วก็ดื่มไมเคิลหนึ่งอะนะจ๊ะเพราะว่าใครไม่หิวน้องไม่ดีก็ไม่หิวคือเขาก็กินกับพ่อเขานิดหน่อย ทีนี้นั่นแหละเพิ่งรู้ว่า price มันป้าดตอนสั่งเสร็จถึงรู้ว่า price แพงมากๆ พี่น้องอยู่นี่เนาะนั่นแหละ แต่ก็ไม่เป็นไรเป็น experience ค่ะ experience ก็คือ อะไรล่ะ ภาษาไทยเนาะนั่นแหละ พี่น้องจ๋า
We want the keys.
Daddy เอาไว้ไหนล่ะ เนาะนั่น แหละ
In your bag.
ทริปวันนี้ไอหมู่บ้านนี้จบแล้วพี่น้องจ๋า
Oh,
เดี๋ยวจะพากลับบ้านแล้วทีนี้ ถาม Daddy สิ
big pocket.
เอาเป็นประสบการณ์เนาะเป็นประสบการณ์ของเราพี่น้องจ๋า
I didn't know that.
ว้าว โอ้ชีพไม่ขึ้นมา
Your right foot out. Mint sauce, mint sauce, coming all about. Oh, holy okie dokie.
Your dad very
Dad lost. He made a television program up here about police called Heartbeat. Do, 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 do. What's he doing over there for? Not that fucking bad.
Wow, very rock.
Heartbeats, why do you whisper? All these rocks. Oh, what little lambs are these?
แคบแคบพี่น้องถนนไม่ขึ้นนะ
Heartbeat, why do you whisper?
โอ
It's all getting higher and higher.
้ the world, we the top of the world นะเมลี่โอ้
You see back.
<laughs>
Whee!
นี่
Sit on the carriage.
สวยมากพี่น้องจ๋า One minute together beautiful นะ
Can someone pick me up and throw me off?
ลม my god ไม่รีลม
My
ลมว่ามันอยู่สูงนะอยู่สูงมากเลยพี่น้องเอ้ยลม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  เออสวยดอก heather heather มาดิ ลงเร็วเร็ว
Ah.
ไม่รี ลงที่ลูก แม่หนักไม่ดีเร็ว ลมมากเลยพี่น้องจ๋าโอ้ยสะออนวิวพี่น้องจ๋า สวยมากเลย
That's on the something family.
หนูจะทำอะไรคะ
Film a video for TikTok.
มันนั่นมันลมสิ วิวสวยมาก ดอก heather แล้วไหมเขิน ดอก heather heather ถ้ามันไม่ลมโอเคอยู่ ถ้ามันไม่ลม มัน
Can you not delete that?
อันนั้นมันลม มันก็เลยนั่นไม่ดีมันเลยไม่โอเคหมายถึงว่า วิดีโอ
Well, can I actually make another one that would
คาราวานจอดอยู่นั่นไหมนี่ โอ้รถ มันจะมีข้างล่างที่จอดอีกตัวนี้ไหมนี่สำหรับเดิน เดินกัน โอ้โหไมเคิล beautiful view สวยมากพี่น้อง แต่ว่าลมเพราะว่ามันอยู่ข้างสูงนะพี่น้องอยู่ข้างบนสูงลม
Not this up here though, but
I know.
it's like this.
สวยมากพี่น้องแต่ข้างนอกมันลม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 ไม่แกะเลยนี่แกะ
I want to get some wind turbines up here.
เออ
What is that blow off? Right back down fucking bottom where he started. Hey, what? There's a seat there. I bet there's some sheep here never get sheared. Because I can't find them.
Look อะไร ว้าว We be the top of the world <laughs> พูดเล่นนะพี่น้องแต่ว่าอยู่สูงนี่ดีจ้ะอยู่สูงเห็นไหมข้างล่างนู้นต่ำต่ำลงไป
We believe. Oh, fucking window again. Get your window open, Malay. Where's that stink out? <laughs> Alice, is he coming down here in your bike?
No เขาไม่ให้ bicycle มาเขาเขียนอยู่ Dangerous Oh my god พี่น้อง
I wonder if they did Tour de France now.
Oh my goodness โอ้ใช่ค่ะขับไม่ได้เลยใช่ขับไม่ได้แบบนี้ต้องมีแต่ไม้
I wonder how many people have gone straight on there.
อืม
Gone, ah! Landed on top of that house. Horse-drawn vehicles, so that means. Hey look, watch out, there's a sign there, watch out for boobies.
ไมเคิล
That again.
มันสวยมากพี่น้องคะสวยมาก ๆ เลย
Fucking pub in the middle of nowhere. Bet their fish and chips is for 25 quid.
Lion Inn
Right in.
โอ้คนค่อนข้างเยอะนะ Lion Inn.